เทคโนโลยีใหม่ของยิ้มมาแล้ว พ่อเตรียมตัวได้เลย
กูละเอือมละอาอย่างมึงเทคโนโลยีมึง รอ
เรียกว่าพ่ออยู่เฉยๆแล้วพ่อจะผ่อนคลายเอง
พ่ออยู่เฉยๆ เดี๋ยววันนี้พ่ออาบน้ำอาบท่าเสร็จปั๊บเข้าไปในห้อง
โอ้โหอะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ย จะเอาไฟมาตั้งทำอะไรเนี่ยให้มันร้อนโอ้โหแม่งเอ้ย แค่นี้กูจะอบไตหาแล้ว ไอ้เหี้ย
เสียงพ่อด่าลั่นบ้านเลย
ด่าอีกแล้วเหรออะไรวะ
ไหนบอกว่าชงไง กลับมาแล้วนะคะทุกคนกับโปรโมชั่นนะคะน้ำพริกสองแสบรสแซบแม่โบนะคะโปรไฟลุกนะคะ 6.6 น้ำพริกรสแซบสองแสบแม่โบนะคะจัดโปรให้เลยลดค่าส่ง 50% นะคะทุกบ้านทุกออเดอร์นะคะจะสั่งกระปุกเดียว2กระปุก3กระปุก4กระปุกได้หมดนะคะลดทันทีเลยค่าส่ง 50% เข้าไปช็อปกันนะคะโปรนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่6นะคะจนถึงวันที่13มิถุนายน 2564 เท่านั้นเด้อเข้าไปเลยนะคะที่ลิงก์ใต้ description นี้แล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้อเก็บเงินปลายทางนะคะเข้าไปซื้อได้นะคะที่ Shopee มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะอย่าลืมไปช็อปกันนะคะน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบ
นี่ครับ อาจารย์มีโคมไฟมียาหม่องเอ้ยงงเลยงงเลย
ทำอะไร
สวัสดีก่อนสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โบอิชิ ครับผมช่วงนี้แม่งร้อนแม่งเหนื่อยเหลือเกินทำอะไรนี่
ทำอะไรอ่ะ
ทุกคนจะสังเกตว่าช่วงนี้พ่อเขาจะเดินไม่หยุด พ่อเขาจะทำเกี่ยวกับนี่เห็นไหมครับมีทำลงทำรั้วอะไรมากมายแล้วพ่อเขาวันนี้พ่อบ่นอะไรนะเหนื่อย ใช่ไหมใช่ไหม นู่นเดินไปนู่น
กูเดินมาแล้วกูก็เหนื่อย
เดินมาก็เหนื่อยนู่นเดินไปนู่นกันนะ นะครับ
เหนื่อย
นะกล้องจับพ่อกูไม่ทันหรอกกูบอกให้ พ่อกูว่าไวกว่าแบบ
ไว
The Flash เด็กรู้จักอ่ะ
ไวมาก
และผมโคตรจะเท่
โอเดฟ
เหมือนลูกมึงเลย
วันนี้ครับลูกคนดีลูกกตัญญูอย่างพี่ยิ้มจะปล่อยเห็นพ่อเหนื่อยล้าแบบนี้เป็นไปไม่ได้
แล้วมีวิธีแก้ยังไง
วิธีแก้ของยิ้มนี่เลยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดน้ำมันหอมระเหยเทคโนโลยีใหม่นะ ยุค 2020 นี้นี่เลยครับทุกคน
น้ำมันหอมระเหยอ๋อก็
อย่ามองอย่ามอง
ยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว
ตาถ้วยทองมีสองหม่องใช่ป่ะ นี่พ่อ เหนื่อยใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้วันนี้เอาแบบงามๆเลยพ่อจะต้องผ่อนคลายอารมาเทอราพี เทคโนโลยีใหม่ของยิ้มมาแล้ว พ่อเตรียมตัวได้เลย
กูละเอือมละอาอย่างมึงเทคโนโลยีมึง รอ
เรียกว่าพ่ออยู่เฉยๆแล้วพ่อจะผ่อนคลายเอง
พ่ออยู่เฉยๆ เดี๋ยววันนี้พ่ออาบน้ำอาบท่าเสร็จปั๊บเข้าไปในห้อง ลองลองละละลองสามละละลองลองลองลอยไป ผ่อนคลาย
เพราะว่าเขาบอกว่า
<coughs>
กลิ่นหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
เขาเรียกน้ำมันหอมระเหย
น้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันทำให้ร่างกายสดชื่น
ถูกต้อง
รู้สึกแบบ refresh
มันจะเย็นเข้ามาในนี่
สูดดมเข้าไป cerebrum ฝั่งซ้าย
รูปอดรูปอด
ทำยังไงอะ
อยากรู้ใช่ไหมครับ
เอาเทียนจุดเหรอ
ไม่ใช่นี่
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กูว่ามึงไปตึกสามอะไปขอยาเขากินแล้วพักผ่อนสมองซะมั่ง
เนี่ย
อะไร
ตะเกียงนี่ เขามีคนบอกมาว่าเนี่ยยาหม่องเนี่ยเห็นเงี้ยเนี่ย
แข็ง
แข็งๆเงี้ยเดี๋ยวถ้าโดน ไอความร้อนจากหลอดแก้วเนี่ย มันจะกลายเป็นน้ำ
ใช่ถ้าตัวเอาไปตากแดด ถ้าเอาไปตากแดดก็เป็นน้ำ
แต่ทีนี้ตากแดดในห้องมันไม่มีแดดพี่ยิ้มเลยต้องสร้างผลงานชิ้นโบแดงนี้ขึ้นมานะครับ
มึงจะเคยเห็นไหมแบบเนี้ย
ใช้เวลากว่า20 กว่าชั่วโมงเนี่ยแปลงเนี่ย
แค่นี้เหรอ
เฮ้ย
ห้อยด้วยโคมไฟเก่าๆอันนึงแล้วก็มาห้อยด้วยหลอดไฟและสาย แบบนี้ด้วย เอามาพันด้วยเอามาพัน แค่นี้เหรอ20 ชั่วโมง
ทำมา20 กว่าชั่วโมงครับตรงนี้นี่เลยไปพร้อมไหมทุกคน เราเข้าไปสู่ภายในห้องพ่อนี่หว่าเดี๋ยวไปหาที่ตั้งเหมาะๆเลยนะแล้ววางยาหม่องให้แบบ พร้อมแล้ว ลุยกันทุกคน
การทดลองนี้คืออะไรอ่ะการทดลองอ่ะตัวต้องไปเรียนวิทยาศาสตร์ใหม่เขาต้องมีตั้งสมมติฐาน
สมมติฐานก็คือ
ความน่าจะเป็น
เขาเรียกว่าอะไรสสารเขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่าอะไรของเหลวของเหลวกลายเป็นไอของเหลวของเหลวของแข็งแล้วก็กลายเป็นไอตอนนี้เป็นของแข็งอยู่เดี๋ยวกลายเป็นของเหลวแล้วก็จะกลายเป็นไอ
เอาเรื่องของมึง
ไป ลองลองละละลองสามละละลองลองลองลอยไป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 
วันนี้เรามาทดลองกันในห้องพ่อเลยเหรอเขาเรียกว่าบุก
ใช่ บุกลังเขาเรียกงูเขียวหางไหม
คืองูเหี่ยว
งูเหี่ยว
งูเหี่ยวนี่คือมันโหดมากเลยใช่ไหม
มันโหดมันดุมากเลยนะ
มันล้อเหยียบหาง
ใช่ พ่อเนี่ยต้องนอนฉะนั้นหัวเตียงนี้ดีที่สุด
ใช่นี่เลยขอบนี้เลยนี่ขอบแอร์เนี่ย
ตรงนี้เลยใช่ไหม
นั่นแหละ
เฮ้ยเข้าท่าว่ะ
วางขอบแอร์เลย
ตกปะวะไอ้เหี้ย เวลาเขาทำอะไรแล้วแบบว่าเขาทำเพื่อพ่ออ่ะเขาจะมีความสุขมากเลย
ปกติเคยทำบ่อยไหม
ไม่ค่อยทำไม่ค่อยทำ วันนี้รับรอง ไม่มีคำว่าถูกด่าพ่อจะต้องภูมิใจเชื่อดิ เส้นทางนี้เดินมาแล้ว นี่เราเสียบก่อนเลย ปั๊บ
โอ้โหสว่างว่ะสวยว่ะตัว
โอ้
แล้วพ่อนี่คือว่าได้มีไฟแสงไฟตอนกลางคืนด้วยนะ
แม่
โอ้โห
หุย
ดีอ่ะ
ทุกคนดูดิ
แล้วเวลา
แสงมันแบบว่าเขาเรียกแสงคลาสสิกอ่ะ ใช่ไหม
นี่ดูแล้วที่นอนก็คลาสสิกนะ
เห็นไหมแสงมันแบบว่าเหมือนคนเหมือนบ้านสมัยก่อนอ่ะ
แล้วก็
เย็น ยามเมื่อเย็นลมวาว ปัดลมร้อนเป่าเป่าลมที่หนาวไปสิ้น
คือตอนนี้มันแข็งแบบนี้เห็นปะ เดี๋ยวมันจะละลายใช่ไหมจากที่ตัว
ใช่นี่ไงเนี่ยตัวเห็นไหมละลายแล้วเห็นปะเห็นปะ
ว่าเริ่มละลายแล้ว
เห็นปะละลายแล้วเห็นปะ
ขอบเริ่มละลาย
เห็นปะ
อยู่ใกล้ๆหลอดเนี่ยโคตรร้อนเลย
ใช่ร้อนไหมให้มันละลายดีไหม
อ่ะ
อ่ะ1 2
เย็นยามเมื่อเย็นลมวาว ปัดลมร้อนเผาเป่าลม
ทุกคนครับมาดูเลยครับว่าตอนนี้มันเริ่มละลายแล้วทุกคนนี่
โอ้โห
เห็นปะ
เฮ้ย
ยอด
น้ำใสแจ๋วเลยอะแต่ตอนนี้มันยังละลายไม่หมดนะ
ใส่ไหม กลิ่นยังไงแบบ
แต่ว่าก็ถือว่ากลิ่นหอมทั้งห้อง
เป็นไง
โอเคทุกคน ตอนนี้พี่ยิ้มอยู่ในห้องคนเดียวนะ ดูสิว่าทำอะไร ทำอะไรอะ
เฮ้ยไม่เอาดิไม่ได้ ตอนนี้
โอ้ขี้โกงนี่ว่า
นี่ไงละลายแล้ว
เอาได้เปล่าไม่ละลายได้ไง
อ้าว เดี๋ยวบอกเขาดิ
มีพิรุธนะ
โอ้มันช้า
โหแทนคิดแบบนี้เหรอ
มันก็ละลายแหละแต่มันช้า กว่าจะเสร็จพ่อเข้ามาพอดี กูต้องรีบ
เบื้องหลังพี่ยิ้มมัน
เออ
ขี้โกงแบบนี้ เดี๋ยวมันจะมืดแล้วเดี๋ยวพ่อมาไม่ทัน
ถูกต้องพูดดีพูดดี
เมื่อกี้บอกว่าอะไร
อย่าถ่ายดิ เป็นไง
เปิดพัดลมหน่อย
เปิดพัดลมนิดนึง
มันจะแบบว่า เขาเรียกว่ามีการโฟลว์
โปรกลิ่นละ
ทั่วห้อง สดชื่นอ่ะแบบอะโลเวล่าตัว
อะโลเวล่า therapy
ไม่น่าเชื่อว่ะว่าหลอดไฟมันจะทำให้ละลายได้
ถูกต้อง
ผ่านไปกี่ชั่วโมงกี่นาที
เมื่อกี้เรารอไปประมาณ3
3 ชั่วโมง
นาที
3 นาทีก็ละลายแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ใช่แล้วอ้าว
คุณตักตุ
<laughs>
มีพิรุธนะ
เออ
ทำไมคุณมีความเหมือนที่มีพิรุธ
เออ
คุณตะกุกตะกักอ่ะ
ร้อนดีมากครับทุกคนครับร้อนไปทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว สำหรับห้องที่มันหอมขนาดนี้
สดชื่น
เดี๋ยวเรารอให้พ่อเข้ามาก่อนดีกว่าครับทุกคนแล้วดูว่า
พ่อจะต้อง
ภูมิใจไปพร้อมแล้วครับทุกคนเดี๋ยวตั้งกล้องไว้
ตั้งกล้อง อยากรู้ว่าพ่อจะรู้สึกยังไงตอนแรก impression แรก
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องไปกันดีกว่าครับ
speak English หน่อย
I just did you welcome to the ยามองเซตโจทอง
พอเหอะ
<laughs>
อยาก
ลองลองละละลองสามละละลองลองลองลอยไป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 
เย็นยามเมื่อเย็นลมวาว ปัดลมร้อนเผาเป่า
โอ้โห อะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ย จะเอาไฟมาตั้งทำเหี้ยอะไรเนี่ยให้มันร้อน โอ้โห แม่งเอ้ย แค่นี้กูก็จะอบไตหาแล้ว ไอ้เย็บ
เสียงพ่อด่าลั่นบ้านเลย
ตายแล้วเหรออะไรวะ
ไหนบอกว่าชมไง
Run.
ฮะ อะไรบ้าง
ห้องกูร้อนจะตายห่ามาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วเหม็นออกไปหมดเลย
อบอะไรอโรมาเทอราพีเอ้า
อารมณ์มาส้นตีนมึงเหรอ
เอ้า
แม่งมันร้อนจะตายห่าเนี่ยแล้วเหม็นก็เหม็นอะไรเนี่ยอย่ามอง
ก็เห็นพ่อ เหนื่อยๆมันก็ต้องดมอะไรยาหม่องให้มันหอมชื่นใจ นี่ทำไว้ให้ดูดิเนี่ยหอมไหมเพราะสูดแรงๆมันจะเนี่ยเย็นยันตาเลยเย็นยันบ้องตาเลย
โอ้ไอ้สัตว์มึงรีบเอาออกไปเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไหนบอกว่าพ่อจะชื่นชมไง
โอ้โหเข้ามานี่แม่งอบไปหมดเลยธรรมดามันก็อบอยู่แล้วแสงแดด
อ่ะพ่อไม่หอมหรือพ่อไม่สดชื่นหรอ
กูลม หงุดหงิดกับมึงเลย
ทีลูกไก่ลูกเจี๊ยบเขายังชอบเลย ลูกไก่ลูกเจี๊ยบเนี่ยเขาใช้ไฟนี่เลยนะ
ไอ้สัตว์ไก่ลูกเจี๊ยบมึงเห็นไหมเนี่ยในห้องกูเนี่ยมันระอุขนาดไหนลูกไก่ลูกเจี๊ยบ แม่งมาเอาไฟมาเปิดให้แม่มันร้อนก็ไปอีก
เอาเนี่ยดูดิเห็นไหมเป็นน้ำเลยเนี่ยยังกับสปอนเซอร์เลย
มึงดูดิเนี่ย ขนาดยาอะไรยาหมองยังละลายเลย
เหมือนอยู่ไฟไง ฟิตไงรูตูดรูขี้รูเจียวพอเยอะ
วอนซะแล้ว
การทดลองเราสำเร็จไหมเนี่ย
สำเร็จไงละลาย
เห็นไหม ละลายเป็นน้ำดู
แต่ว่าที่ไม่สำเร็จคือพ่อไม่ชอบ
มันร้อนเรื่องของเรื่องอะมันร้อน
ร้อนไหม
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
มันก็เย็น ใช่
เอาไม่
มันก็เย็นหอมดีว่ะถ้าอยู่ในห้องแอร์จะ
สรุปว่ายังไง
มันร้อนไฟอะเมื่อกี้
ดี ไม่ต้องอันนี้เอาไว้นี่ก็ได้หอมดีว่ะ
อ่ะพอให้เอาไว้แล้วกูโอ๊ยปวดหัวโอ๊ยปวดหัวไปหมดแล้ว
ใช่
หนูว่าพ่อถ้าดึกๆอ่ะสดชื่น
ก็ไม่รู้เนี่ยเวลาเอาไฟออกไปแล้วมันแลดูสดชื่นขึ้นมาหน่อย
เออ
นี่ครับคน
ทีมาตั้งไว้นี่ก่อนให้มันกลิ่นเฮ้ยมันก็เย็นดีว่ะ
แหมชอบเริ่มชอบแหมดีไม่ถีบกูล้มกระจุยกระจายหมดเมื่อกี้
เฮ้ย แป๊บเดียวจะแข็งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไหวเฮ้ย
จริงเหรอ
นี่ไง
เออว่ะ
เรื่องปลาศูนย์เนี่ยมา
จะคิดเองสิ
โอ้เดี๋ยวนี้หัวมึงดีขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ คนฉลาดโจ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 
โอ้ย ไอ้ โอ้ยชมกันหน่อยแล้วแหมเหลิง
EP นี้ก็ต้องสรุปว่า สรุปชอบไม่ชอบเนี่ยจะได้บอกนี่ผลวิเคราะห์
เนี่ยถ้ายาหมองอย่างเงี้ยกลิ่นมันดีแต่ถ้ามากิ้งมาเปิดไฟมันอยู่ไม่ได้เนี่ยเปิดฝาไว้ในห้องพ่อก็ละลายแล้ว
ให้พัดลมเป่า
ให้เป่า
ให้มันโฟล์แค่นั้นพอเพราะว่าไฟอ่ะมันทำให้ร้อน
หอมหอมหอมกำลังหอมดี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 
อุ้ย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 
วันนี้กูเพิ่งจะเห็นประโยชน์ของมึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย EP นี้ครับก็ต้องบอกว่าการทดลองในห้องพ่อยางนั้นถือว่าประสบความสำเร็จนะมากๆเลย
ออกไปได้แล้ว
อ้าว
ออกไปได้แล้วออกไปได้แล้ว
เจอใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้โบโยชิ ก็ว่าไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะทุกคนโปรไฟลุก 6.6 นะคะสำหรับน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบไงค่าส่งลด
ตัวอะไร
50% ไม่ว่าจะออเดอร์กี่กระปุกก็แล้วแต่ก็ลดค่าส่ง 50% นะคะเข้าไปช็อปกันนะคะลิงก์อยู่ใต้ description นี่แล้ว
ยอด
วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เจอใหม่ EP เนี่ยครับสำหรับโบโยชิ ครับผม